สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับยุกีวันนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ยุกีจะมาแชร์สูตรแซมพูสำหรับผมคนที่มีผมร่วง แล้วก็ป้องกันหัวล้าน แล้วก็ป้องกันผมหงอกก่อนวัยนะคะ สูตรนี้ดีมากๆนะคะว่า เรานะทำกับตัวเองลองกับตัวเองมาแล้วนะคะ แล้วก็ ดีมากๆกับสุขภาพผมของเรานะคะ เรายุกีถึงได้นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้นำมา ทำไปใช้กันนะคะ สูตรนี้ทำยังไงเรามาทำด้วยกันเลยนะคะ ยุกีได้เตรียมวัตถุดิบที่เราจะใช้สำหรับแซมพูสูตรนี้กันแล้วนะคะ คือ 1 ว่านหางจระเข้สดที่เราแช่แข็งไว้แล้วนะคะ คือเราจะ ใช้ว่านหางจระเข้สดที่เรา เอามาล้างทำความสะอาดแล้วแล้วก็เช็ดยางมันออกให้หมด แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เวลาจะทำแซมพูสูตรนี้นะคะ เราจะเอาออกมาใช้สักประมาณ 3 ท่อนนะคะ แล้วก็ เราจะทิ้งไว้ให้เขาแบบว่า ยังไม่ละลายจนเกินไปนะคะ ยังมีสะเก็ดน้ำแข็งอยู่ในส่วนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเอา มีดนี่ขูดเอาเนื้อของเขานะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราขูดเอาเนื้อของเขาออกมาแล้วเราก็จะกรองเอาแต่วุ้นของเขานะคะนี่ค่ะวุ้นที่ได้ที่ยุกีกรองมาแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยนะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะ เป็นแบบนี้นะคะข้นมาก แล้วก็ สูตรนี้เราจะใช้ แซมพูเด็กนะคะเบบี้แซมพูนะคะ แบบไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ เราจะใช้1 ต่อ 1หรือว่าเยอะกว่านี้ก็ได้เรามาทำกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาค่ะ แซมพูเอาลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ บีบลงไปเลย เป็นแชมพูเด็กนะคะแชมพูเบบี้ เสียงเหมือนกบร้องเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วุ้นว่านหางจระเข้ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยที่ยุกีเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ น้ำมันโรสแมรี่ น้ำมันระเหยโรสแมรี่สกัดเย็นนะคะ เขาจะบำรุงรากผมของเราบำรุงเส้นผมของเราให้ ดกดำสวยงาม แล้วก็ไม่หงอกก่อนวัยด้วยนะคะ แล้วป้องกันหัวล้าน แล้วก็ทำให้เราสดชื่นในขณะที่เราสระ นะคะ ใส่ลงไปนะคะ 13 หยดนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คน นะคะ มันจะข้นมากเลยนะคะ โอเคนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากัน จะได้ประมาณนี้ จริงๆแล้วถ้าเราไม่ทิ้งไว้จนนานเกินไปเขาจะไม่ข้นขนาดนี้นะคะ ขณะที่เราขูดออกมาแล้วกรองเราจะทำเลยเนี่ย เขาจะไม่ข้นมาก ยุกีถึงแนะนำให้ใช้ วุ้นว่านหางจระเข้ที่เราแช่แข็งแล้วก็ให้มีสะเก็ดน้ำแข็งอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็เอามาขูดแล้วก็เอามากรอง เอาแต่น้ำเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้เลย เห็นไหมคะ นะคะ เพื่อนๆเราคนไปเรื่อยๆ ถ้ามันข้นเกินไปเราก็เติมน้ำต้มสะอาดนะคะ ใส่ลงไปไม่ให้มันข้นจนเกินไปนะคะ ยุกีก็ คนได้ประมาณอย่างนี้นะคะ จะได้เป็นเนื้อวุ้นแซมพูว่านหางจระเข้สูตรพิเศษนะคะ แล้วเราก็จะกรอกใส่ขวดไว้ ที่สำคัญถ้าข้นมากอย่าลืมผสมน้ำลงไปนะคะ น้ำต้มสะอาดนะคะ เนี่ยได้แล้วสูตรนี้นะคะ เมื่อกี้ก็จะกรอกใส่ขวดไว้ใช้นะคะ เห็นไหมคะ มาเลยนะคะ นี่สามีเราทำให้ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆขาดูนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ ว่านหางจระเข้ นะคะ นี่เลยค่ะ แซมพูว่านหางจระเข้นะคะ ใช้ว่านหางจระเข้สดวุ้นว่านหางจระเข้แล้วก็ น้ำมันระเหยโรสแมรี่นะคะ สูตรนี้ทำให้ผมของเรา สวยงามแล้วก็ดำสลวยแล้วก็มีน้ำหนักแล้วนะแล้วเขาป้องกันหัวล้านแล้วก็ป้องกันผมหงอกนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเส้นผม มาทำกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีเส้นผมที่สวยดำแล้วก็ มีความสุขกับเส้นผมที่ดำสลวยแล้วก็ไม่มีผมที่หลุดร่วงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ